ต่างๆนานาครับคุณแม่ฮะ
ค่ะ ก็เรียกว่าอะไรล่ะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของถ้าตามเกณฑ์ชะตาเนี่ยคุณเนี่ยอาจจะต้องโดนท่วมเหมือนกับคนอื่นเขาเหมือนกันแหละ
ครับ
แต่บังเอิญบุญคุณเนี่ยสูงกว่า
ฮะ อืม
มันสูงกว่ากรรม
ครับ
มันก็เลยทำให้คุณอะรอด
นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยแต่ว่าก็ยังมีมีภาวะความเครียดอยู่เหมือนกันอย่างไรก็ตามนะครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของเศษกรรมไงคะ
ครับ
ที่จิตเนี่ยเขาไปทุกข์แต่
อืม
ใน ภาพของความเป็นจริงเนี่ยเขากลับไม่ได้รับความเสียหายก็เพราะว่าบุญเขาเนี่ยมันมีมากกว่ากรรม
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่นะฮะน้ำผ่านไปทางซ้ายผ่านไปทางขวาไม่โดนตัวเองสักที
ค่ะเพราะบุญมากกว่ากรรมค่ะ
ครับเครียดไปกับมันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมหาอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ อีกหนึ่งโครงการครับซึ่งเราพูดกันมานานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับโครงการ แปดสิบสี่ พรรษาบูรณะ แปดสิบสี่ วัด ซึ่งตอนนี้ครับคุณแม่ครับเราได้วัดที่เราจะไปลงพื้นที่ร่วมบูรณะวัดกันแล้วนะครับนั่นก็คือวัดเสนาสนารามนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับซึ่งวัดนี้ผมขอเอ่อพูดถึงประวัติสั้นๆสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ วัดเสนาสนารามนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งพระประธานในพระวิหารแห่งนี้มีนามเรียกกันว่าพระอินทร์แปลงเป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างมีหน้าตักกว้าง สามสิบเก้า นิ้ว ส่วนสูงวัดจากฐานนะครับ ห้าสิบเก้า นิ้วสร้างเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า เดือน ห้า นะครับหรือว่าเดือนเมษายนปีมะเมีย ตรงกับพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ในรัชกาลของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช สำหรับพระอินทร์แปลงนี้นะครับเดิมประดิษฐานบนฐานชุกชีด้านหลังทำเป็นรูปซุ้มสีมหาโพธิ์ทำด้วยปูนปั้น เนื่องจากฐานเดิมของวิหารแห่งนี้มีพระพุทธรูปปางปาลิไลอยู่และเมื่อนำพระอินทร์แปลงมาประดิษฐานณวิหารและทำการซ่อมแซมขึ้นใหม่ เป็นที่น่าสังเกตว่าพระอินทร์แปลงนั้น ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตกซึ่งขัดกับความเชื่อของคนโบราณที่ว่าพระพุทธรูปจะต้องผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกเท่านั้น โดยคิดว่าแม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฉกเช่นพระพุทธรูปยังหันหลังให้กันนับประสาอะไรกับคนธรรมดาสามัญชนตั้งแต่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาจะไม่หันหลังให้กัน รัชกาลที่สี่จึงได้อัญเชิญศิลาสี่ท่อนจากวัดมหาธาตุมาวางกั้นแล้วสร้างวิหารครอบเป็นวิหารพระนอนเพื่อลดความเชื่อและต่อมาก็เป็นดังพระราชประสงค์วัดแห่งนี้จึงได้เจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับสืบต่อมาจนถึงทุกวัน เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมานะครับส่งผลให้ฐานชุกชีเกิดการชำรุดเสียหายเป็นอย่างมากทางรายการพลังใจจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวัดแห่งนี้ซึ่งวัดเสนาสนารามแห่งนี้นะครับ เป็นวัดหลวงมาแต่ช้านานทางรายการพลังใจจึงจะเดินทางเข้าร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเสนาสนารามแห่งนี้ในโครงการ แปดสิบสี่ พรรษาบูรณะ แปดสิบสี่ วัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ยังถือเป็นวัดแรกนะครับที่ทางรายการพลังใจของเราจะเดินทางไปร่วมบูรณะอีกด้วย สำหรับประชาชนนะครับที่ชมรายการอยู่นะครับอยากจะร่วมสมทบทุนโอนปัจจัยก็สามารถโอนปัจจัยมาได้นะครับที่มูลนิธิน้ำใจไทยธนาคารไทยพาณิชย์สาขา ไอ ที สแควร์ ประเภทบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชี สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า แปด ศูนย์ หรือสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือว่าจะร่วมบริจาคเป็นอุปกรณ์วัสดุต่างๆนะครับในการร่วมบูรณะวัดเสนาสนารามแห่งนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ นี่ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็จะเห็นได้ถึงคราบน้ำนะครับที่เข้าท่วม นี่ฮะพุทธสถานแห่งนี้นั่นเองครับ คุณแม่ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวัดแรกของโครงการ แปดสิบสี่ พรรษา แปดสิบสี่ พรรษาบูรณะ แปดสิบสี่ วัดของเราครับ
เห็นแล้วแบบว่านะคะคุณโยมเราเห็นแล้วเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะแบ่งปันน้ำใจถ้าใครไม่สามารถที่จะมา ร่วม กับทีมงานของทางพลังใจเราก็โอนปัจจัยแก้วสารพัดนึกนะคะมาร่วมแบ่งปันแล้วก็อธิษฐานบารมีด้วยบุญที่ข้าพเจ้าช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์ในสถาน
ครับ
สมบัติของพระพุทธศาสนาถ้ากรรมในอดีตข้าพเจ้าเคยไปตีบ้านตีเมืองใครหรือว่าเคยไปเผาที่เผาทางเผาที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือทำให้ ผู้อื่นเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยก็ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าเนี่ยได้มีส่วนช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์ซึ่งเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาให้ มีความสวยงามยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยบุญที่ข้าพเจ้าทำเนี่ยก็ขอน้อมให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยเดชแห่งบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ที่ไหนก็ขอให้ได้รับความสะดวกสบายนะคะ
เอาเลยครับ
อธิษฐานนะนะลูกนะ
ครับคุณผู้ชมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะลงพื้นที่นะครับไปร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ด้วยกันนะครับก็ติดต่อเข้ามายังรายการของเราหรือว่าจะร่วมบริจาคเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้นะครับ อีกหนึ่งงานบุญดีๆครับคุณแม่ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจะมีขึ้นในปีหน้านะครับนั่นก็คือ
ค่ะ
วันอาทิตย์ที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็จะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีเกิดขึ้น
ค่ะ
เป็นการทอดผ้าป่าสามัคคียังไงครับคุณแม่ครับรายละเอียด
ค่ะรายละเอียดนะคะคุณโยมเนื่องจากว่าเราสร้างโรงทานอาคารปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
หลังจากที่น้ำท่วมนะคะในกรุงเทพเนี่ยก็เลยทำให้ แม่เนี่ยเปลี่ยนใจจากการที่จะสร้างอาคารธรรมดากลายเป็นตอนนี้เปลี่ยนแบบใหม่ สร้างเป็นเรือสำเภา
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนทันทีเลย
เปลี่ยนแบบใหม่เลยค่ะเปลี่ยนทันทีเลยคิดว่า
เพื่อให้เข้ากับยุคน้ำท่วมด้วยหรือเปล่าครับคุณแม่
ให้เข้ากับใช่เลยเป็นจะได้จดจำ
ครับ
นะจดจำแล้วก็เป็นนิมิตหมายว่า
ครับ
เนี่ยนะเราทอดกฐินกันตอนที่น้ำท่วมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนแบบใหม่เป็นการสร้างเป็นเรือสำเภาสองชั้น
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโรงทานของพระแม่วิสาขาแล้วก็ชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นอาคารปฏิบัติธรรมซึ่ง
ครับ
ชั้นที่สามก็เป็นดาดฟ้าแล้วก็จะมีหอพระ
ครับ
เพราะนั้นเราก็เลยปรารภกันว่าเออเราจะสร้างพระประธานแบบไหนกันดี
ครับ
ค่ะ คุยกันไปคุยกันมาก็เลยเกิดนึกถึงบุญที่ตอนที่เราพาญาติโยมไปไหว้พระเจ้าห้าพระองค์
อืมครับ
นะคะแล้วแม่ชีก็เลยนั่งสมาธิคุยกับ ครูบาอาจารย์ว่าดีไหม
อืม
ในนิมิตก็มาบอกว่า ประเสริฐมากเพราะว่าการที่เราสร้างพระเจ้าห้าพระองค์อยู่ในอาคารปฏิบัติธรรมชั้นที่สองเนี่ย
อืม
เผื่อส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถบรรลุธรรมในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ได้เนี่ยก็จะได้บุญหนุนนำในการที่ได้กราบไหว้พระอริยศรีเมตไตรซึ่งเป็นเทพบุตรอยู่นะขณะปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ก็จะได้มีวาสนาที่จะเชื่อมโยงไปถึงยุคของพระอริยศรีเมตไตรได้
ครับ
แม่ก็เลยโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ปรึกษากับครูบาอาจารย์แล้วก็หมู่คณะ ก็มีพระอาจารย์องค์หนึ่งที่ท่านก็เก่งในเรื่องของพลังจิตเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งก็เป็นอาจารย์ที่เคยสนิทกันมาตั้งแต่เมื่อ
ครับ
ยี่สิบห้า ปีที่แล้วพอท่านรู้ข่าวท่านก็ภาวนาขอเป็นคน ออกแบบ คุมในการออกแบบสร้างเองนะคะ
อืม
ในในงานที่จะหล่อพระเจ้าห้าพระองค์นี้
ครับ
แล้วก็แม่ก็เลยว่าอืมสร้างห้าองค์ แล้วบนหอพระเราจะสร้างอะไรดี
บนชั้นสาม
ค่ะ หมู่คณะก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นองค์สมเด็จปฐม
ครับ
ซึ่งก็มีความเชื่อกัน ในสายของลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย
ครับ
จะมีความเชื่อกันว่า ถ้าใครได้หล่อพระประธานเนี่ย ถ้าหน้าตักแปดสิบนิ้วเนี่ย
ครับ
จะสามารถ อธิษฐานปรารถนามรรคผลนิพพานเนี่ยก็ ย่อมสำเร็จได้
ครับ
เพราะว่าบุญยิ่งใหญ่เหตุผลคือเพราะมันสร้างได้ยากนั่นเอง
อืม
<laughs> ท่านเลยบอกบุญมันยิ่งใหญ่เพราะมันสร้างได้ยาก
ครับ สมเด็จองค์ปฐมปางทรงเครื่องจักรพรรดิขนาดหน้าตักกว้างแปดสิบนิ้วนี่ความสูงเท่าไหร่ครับคุณแม่ฮะ
ประมาณห้าเมตรค่ะ
ห้าเมตร
ค่ะ
อืมนะครับอยู่บนชั้นสาม
ดาดฟ้าค่ะดาดฟ้าของหัวเรือจะเป็น
อืม ครับนั่นหมายความว่า อีกหน่อยในอำเภอสนามชัยเขต
ค่ะ
จะสังเกตเห็นได้ชัดก็คือสมเด็จองค์ปฐมเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับนั่นเวลาญาติธรรมที่เดินทางจะมาที่มูลนิธิโพธิวนาแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
สังเกตโดยง่ายเลย
ค่ะ
ก็คือสมเด็จองค์ปฐมถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็ถึงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบนี้เลยนะครับอีกหน่อยก็คงจะเป็นสัญลักษณ์ให้กับชาวอำเภอสนามชัยเขตกันเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะอาคารปฏิบัติธรรมเราเป็นเรือสำเภา
นะครับ ครับส่วนอาคารของเรือสำเภามีความสูงเท่าไหร่ครับคุณแม่ฮะ
ค่ะ เอ่อ
ขนาดความยาวของลำเรือด้วย
ขนาดเอ่อขนาดความเอ่อความกว้างของเรือเนี่ยห้าสิบเมตรค่ะ
ห้าสิบเมตรโอ้โหครับ
ห้าสิบเมตรกว้างห้าสิบเมตรแล้วก็เอ่อ หัวเรือเนี่ยเชิดขึ้นไปอีกห้าเมตร
ครับ
เท่ากับว่า รวมแล้วก็จะตกหกสิบเมตรค่ะ
หกสิบ เมตรเลยนะฮะบนพื้นที่
ค่ะ บนพื้นที่ประมาณไร่เศษๆค่ะ
หนึ่งไร่เศษๆนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเรือสำเภาขนาดใหญ่
ค่ะ
ตั้งเด่นตระหง่านเลยนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับในครั้งนี้นะครับ นอกจากสมเด็จองค์ปฐมปางทรงเครื่องจักรพรรดิขนาดหน้าตัก แปดสิบ นิ้ว สูง ห้า เมตรนะครับ ก็ยังมีพระพุทธเจ้า ห้า พระองค์ขนาดกว้างหน้าตัก สี่สิบห้า นิ้ว อันนี้ความสูงเท่าไหร่ครับคุณแม่ฮะ
เอ่อความสูงประมาณ แม่ชีก็ลืมนะคะท่านได้แต่บอกหน้าตักสี่สิบห้าแต่สูงเนี่ยเห็นว่าประมาณน่าจะหุ่นประมาณคุณพีเนี่ยแหละค่ะ
ครับ <laughs> ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร หนึ่งจุดแปดห้า
ค่ะ
เมตร
โดยประมาณนี้ค่ะ
โดยประมาณนะครับ ทั้ง ห้าพระองค์นะครับ
ค่ะ
ก็มีพระกกุสันโธ พระพระโกนาคม พระกัสสปะ พระสมณโคดม แล้วก็พระศรีอาม หรือว่าพระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง แล้วก็ยังมีแบบที่สาม พระปางลีลาประธานพร
ค่ะ
อันนี้สูง สาม เมตร
ค่ะนี่คือองค์พระปางลีลาเนี่ย
ครับ
จะ ตั้งประดิษฐานตรงทางเข้าเลยค่ะหมายความว่าคุณโยมขับรถเข้าไปเนี่ย
ครับ
จะอยู่กลางถนนเลยค่ะหมายความว่าเวลาใครที่เข้าไปเนี่ยถ้ามีทุกข์เนี่ย
ครับ
ก็เหมือนพระพุทธเจ้าประทานพรให้
กลางถนนยังไงครับคุณแม่ หมายความว่าอยู่ กลางทางที่จะเข้าไปที่ศูนย์มูลนิธิเลย
คือที่ศูนย์ของเราเนี่ย คือศูนย์ของเราเนี่ยถ้ามองให้ดีเราจะเห็นที่เนี่ยมันสองฝั่งใช่ไหมคะแล้วมีถนนผ่ากลาง
ครับ อ่า ครับใช่
ค่ะทีนี้ออพอขับเข้าไปถึงสุดเนี่ยก็จะเจอ
เอ่อ
พระพุทธเจ้าประทานพรให้
อืม
คือเหมือนกับว่าใครที่เข้ามาเนี่ยมีทุกข์แล้วเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ขอให้
ครับ
หมดทุกข์
นั่นหมายความว่าตั้งแต่ทางเข้าตรงเข้ามาสุดมูลนิธิเลย
ค่ะ
ขับรถหันหัวเข้ามาตั้งลำได้ปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นพระปางลีลาประทานพรอยู่เลย
คือขับเข้าไปถึงศูนย์ข้างในก่อนค่ะเพราะว่าพระประธานพรจะเอ่อเป็นผู้เหมือนกับว่ามาถึงแล้วขอให้ทุกคนเนี่ยที่มีทุกข์ให้พ้นทุกข์ที่มีสุขก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม
ครับ อืม ครับ
แล้วพอเวลาเขาขับรถกลับออกไปเนี่ย
ฮะ
ก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าประทานพรว่าขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีมีโชคมีลาภลูกอย่าไปแปลเป็นหวยนะมีโยมหลายคนดูรายการบอกว่าตอนนั้นที่เราออกรายการกันคุณพี
อืม ครับ ครับ ฮะ
เรื่องน้ำท่วมเขาบอกแม่พูดอะไรก็ไม่รู้เขาไปแปลเป็นหวย
ครับ ฮะ
ถูกหวยลูกพยายามอย่าไปคิดแบบนั้นนะ
<laughs> ครับ นี่เห็นคุณแม่ชูนี่ฮะ สี่อย่างนี้ครับ ไม่ ไม่มีการอะไรแต่อย่างใดนะครับ
พอวันทอดกฐินเนี่ยแม่ก็พูดเรื่องนี้แล้วเขาก็ไปถูกหวยกัน
ก็ ครับ นี่ฮะ นี่ครับ พระปางลีลาประทานพรนะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมกัน คือความสูง สาม เมตรเนี่ย ผมเชื่อว่า หันหัวรถเข้ามาในมูลนิธิเนี่ย เห็นแล้ว
เห็นค่ะเห็นเลยค่ะตอนนี้
นะฮะแล้วแล้วก็เห็นปุ๊บเนี่ย ก็จะรู้สึก สุขใจแล้ว
ค่ะ
มีทุกข์ก็ หมดทุกข์แล้วนะครับได้คลายทุกข์ไปเปาะหนึ่งแล้ว
ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นแรกก่อนยังไม่เจอแม่เลย
ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ฮะ
แค่เห็นพระพุทธรูปนี่เขาก็รู้สึกว่า โอ้รู้สึกว่ามันคือ
สบายใจ
ค่ะ
เบาใจนะครับนี่ครับก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับส่วนผู้ที่จะร่วมทอดพระป่าสามัคคีในครั้งนี้นะครับสำหรับผู้ที่จะเป็นประธานนะครับก็กองละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งเราก็จะสลักชื่อของท่านไว้ในหอพระนะครับหรือว่าจะร่วมสมทบทุนตามกำลังศรัทธาก็ได้นะครับนี่ก็คืองานทอดพระป่าสามัคคีนะครับสร้างพระประธานเจ็ดองค์จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สี่มีนาคมนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที นะครับแล้วก็ที่คุณแม่ชู จีอะไรไม่ได้เกี่ยวนะฮะคุณผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะตอบ เอส เอ็ม เอส แล้วก็เปิดรับสายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ลุ้นรับเสื้อทีเชิ้ตกันนะครับห้าสายแรกใครจะเป็นผู้โชคดีกันบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้าครับ
ดา ดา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  ดา ดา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  ด้วยพลังใจ